นะครับหมุนอยู่ใต้น้ำนะครับ ยอมขึ้นครับ ไปข้างหลังครับ วันนี้ออกมาลงน้ำลึกครับ จะได้เป็นปลาอะไรครับเดี๋ยวคอยดูผลงานนะครับ มาเลยครับ จะเป็นปลากายครับปลากายจริงๆครับเนี่ย ใหญ่เลยครับ ยอมครับมุดใต้ท้องเรือ กายครับ กายใหญ่ครับ ไปแล้วครับ ยอมขึ้นเลยนะครับ ไปแล้วครับไม่ยอมขึ้นน้ำครับ เห็นไหมครับขาวครับ ยอมลอยแล้วครับ ใหญ่ครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับผม ยอมขึ้นครับ โอ้โห ไม่ยอมครับไม่ยอม ครับอีกแล้ว ขึ้นแล้วครับผม ยังไม่ยอมนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหตักหางเลยสวิงเลยครับ 7-8 โลครับตัวนี้ นี่ครับตัวแรกก็เอาเรื่องเลยนะครับ ออกมาลงน้ำลึกวันนี้ กายใหญ่ครับ ไซส์ 7-8 โลเลยครับตัวนี้ หาสายลอยนะครับน่าจะเป็นปลากายนะครับ ดึงอยู่ไกลๆนะครับ สายลอยขึ้นเลยครับ ถึงตัวแล้วนะครับ กายใหญ่เหมือนเดิมครับ ไปแล้วไม่ยอมนะครับ สองนะครับปลากายวันนี้ ลมก็แรงนะครับ ไม่ยอมขึ้นนะครับ ขาวนะครับ ลอยแล้วครับผม ยังไม่ยอมนะครับ กายครับ ไม่ยอมนะครับ ไปข้างหลังนะครับ ลมก็แรงครับ ลมก็แรงปลาก็ไม่ยอม นะครับหมุนอยู่ใต้น้ำนะครับ ยอมขึ้นครับ ไปข้างหลังครับ หลังเลยครับ ไม่ยอมไม่ง่ายนะครับ สูงยากอีกครับ ยอมครับ โอ้นะครับ อ้วนหนาตึ๊บเลยนะครับ นี่ครับน้ำลึกเอาเรื่องเลยนะครับปลากาย2 แต้มแล้วครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ